หนึ่ง
รอดว่ะ ตรงนี้ไม่น่ารอดว่ะ
ไม่มองเห็นมันไม่
โอ้ย
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็ววิ่งเร็ว
โทษทีวันนี้ตัวบางเกิน
ตัวเบา
ตัวเบา
ก็เลยไม่เป็น
ยี่สี่
ก็ด่านนี้นะคะ เดี๋ยวน้องพิมจะวิ่งอีกรอบนึงนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย ทำไมมัน อ่ะ ยิมวิ่งกลับมาเลย อ่า
ขาลาแล้ว
ยังไงผ่านมาได้ดีอ่ะ
เกือบแล้ว
พี่เกือบล้มแล้ว
เกือบไม่รอด
นะคะ ก็คือด่านนี้เนี่ยเขาเล่นเล่นได้ไม่จำกัดเวลาเลยนะคะทุกคน ก็เล่นได้เรื่อยๆเลย
แนะนำให้เอาชุดมาดีกว่า ถ้าเกิดใครทรงตัวที่ ใครทรงตัวไม่ได้หรือน้ำหนักเยอะให้เอาแนะนำให้เอาชุดมาดีกว่าฮะ
ก็ตอนนี้นะคะเรามากิจกรรม adventure ก็คือขับรถนะคะทุกคน ก็คันนู้นนะคะจะเป็นน้องธนัทแล้วก็พ่อน้องธนัทนะคะ
อนัทวันนี้เป็นคนขับนะครับ
มันขับนะฮะ
อ๋อเป็นสกอย
เอ้ย
แล้วส่วนคันนี้นะคะก็จะมีลุงเปียกแล้วก็ลุงเปียกเป็นคนขับนะคะ แล้วก็น้องพิมกับน้องเอมี่เป็นผู้โดยสารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ขอเชิญลุงเปียกค่ะ มาเที่ยว
ดูแน่
หมดเวลาก่อนนะ
เฉพาะเฉพาะออกตัวก็หมดไป เราเลือกคนขับผิดแล้วเนี่ย เราเลือกคนขับผิดแล้วเนี่ย
ลุงช้ากัน เอ ที วี เลยเหรอเนี่ย
ธนัทยังไม่มา
ตอนนี้นะคะน้อง Preme.woraphon แล้วก็น้องเอมี่เนี่ยได้ทำกิจกรรม adventure เสร็จแล้วนะคะทุกคน และ ช่วงนี้นะคะเป็นเทศกาลลอยกระทงพอดีเนาะ
ใช่ครับ
เราก็เลยจะมาลอยกระทงด้วยนะคะทุกคน นี่ที่นี่ก็มีกระทงขายนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปลอยกัน ตอนนี้นะคะเราก็ได้จุดเทียนแล้วก็ธูปกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลอยกระทงกันเลยทุกคน อ่ะ
อธิษฐานก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะอธิษฐานก่อนนะคะ
ไปทำไมผม
หนึ่งสอง
ก็ปลากินละ เออเดี๋ยวมันลอยไปเอง
ตอนนี้นะคะน้อง Preme.woraphon แล้วก็น้องเอมี่เนี่ยได้ทำกิจกรรม adventure เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างรถ เป็นไงรถ เอ ที วี เมื่อกี้
สนุกมากเลยครับ รถโคตรแรงครับ
ก็อยากจะบอกนะคะว่าไม่ต้องเข้าฟิตเนสกล้ามก็ขึ้นได้นะคะทุกคนเกาะข้างหลังแบบเกร็งมือมาก ก็สำหรับวันนี้สนุกไหมเอมี่
เดี๋ยว
สนุกค่ะ
<laughs>
โอเค
อ่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ดิ่งด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย